ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูสหายก่อนแล้วกัน สหายปัจจุบันนะครับ ตั้งค่าทีมแล้วก็เป็นปู่กระบี่ ปัจจุบันปู่กระบี่นะครับ ยังเป็นตัวของ ห้า ดาวลุงใช่ไหมแล้วก็อาวุธวิญญาณเนี่ยนะครับ อันนี้อัพเต็มแล้วเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับที่เป็นตัวของกระบี่เก้านภาของเขาเนี่ยยังเป็น สาม ดาวเหมือนเดิม ซึ่งมันจะบวกค่าสถานะของตัวละครหลักเราเนี่ยโดยรวมคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าไปเทียบกับถังซานเนี่ยคือมันจะบวกค่าสถานะโดยรวมตัวละครหลักเรานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าใส่ตัวของปู่กระบี่เนี่ยทักษะตัวละครหรือว่า ไอตัว status ของเราเนี่ยจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นตัวของ ถังซานดูนะ เนี่ยถังสังเกตครับ damage เพิ่มขึ้นนะ damage cri นู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นแต่ว่า status เพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ่ะก็พอๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอลอง test ดูหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราลอง test ปู่กระบี่กับถังซานเนี่ยถังซาน damage แรงกว่าปู่กระบี่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมขอลองปู่กระบี่กับตัวของเซตที่เราเปลี่ยน damage แล้วอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า damage ใครจะแรงกว่ากันเดี๋ยวทดสอบตรงนี้ใน เอ่อ สนามฝึกนะครับ ผมจะไม่ใช้ buff เลยนะจะใช้แค่ตัวของอ่าลูกน้องนะครับในการโจมตีไปเลย บวกกับตัวเราเนาะ อ่าปู่กระบี่อย่ายืนงงโอเค อันนี้คือทดสอบสองตัวละครนะทั้งตัวหลักแล้วก็สหายนะครับ เมื่อกี้เราทดสอบแค่ตัวละครหลักเราทำ damage ได้ประมาณหกร้อยห้าสิบล้านใช่ไหมเดี๋ยวมาลองควบคู่กับสหายลองดูครับ เพราะว่าตัวปู่กระบี่อ่ะถ้า เราเอามาใช้อ่ะมันจะ damage แรงกว่าหรือเปล่าถ้าเอามาใช้คู่กับตัวละครหลักใช่ไหม ตอนนี้ผ่านไปแค่สี่สิบวิ damage คือล่อไปแบบร้อยกว่าล้านแล้วนะครับตอนนี้ คือสังเกตคือปู่กระบี่แม่งซอยเร็วมากนะพอเปลี่ยนเป็นสายปู่กระบี่อ่ะคือมัน spam skill แล้วมันก็ฟันฟันแทงฟันฟันแทงฟันฟันแทงใช่ไหมเขาจะมี step การโจมตีธรรมดาสามขั้นนะฟันเป็นปานกระบี่หนึ่ง สองแล้วก็แทงใช่ไหมหนึ่ง สองแทงแล้วพอมันใช้ควบคู่กับไอ้ skill พวกเนี้ยคือแม่งซอยเร็วจัดเลยครับปุบปับปุบปุบปับปุบปุบปับปุบอย่างเดียวเลยอะ ตอนนี้ damage สามร้อยล้านนะครับ ตุบตับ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  damage ถือว่าแบบจัดจ้านตอนนี้สี่ร้อยล้านเลยครับ โอ้โหสงสารแบบหุ่นเลยอะ ตอนนี้คือหุ่นฝึกเลเวลหกสิบนะเออเลเวลตัวละครเราห้าสิบสองนะครับเลเวลหุ่นฝึกคือหกสิบเนาะระดับความยากที่สมดุลของตัวละครเราคือหกสิบในตอนนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบปรับ damage ให้มันอ่อนลง damage อาจจะเยอะกว่านี้ เออเพราะฉะนั้นหุ่นฝึกเราเลเวลหกสิบอันนี้คือ damage ที่ทำได้ก็จะประมาณนี้นะครับ คือแบบเชี่ยปู่กระบี่คือมันเน้นแบบ spam skill อ่ะคือมัน cooldown skill เร็วมากนะ ใช้ skill ลด cooldown ใช้ skill ลด cooldown ใช้ skill ลด cooldown อย่างเงี้ย โอ้โหแล้วเลข damage นี่คือรัวๆตอนนี้หกร้อยยี่สิบล้านเลยครับตอนนี้ เรียง auto ยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เจ็ดร้อยล้านนะครับตอนนี้ ใช้คู่กับตัวละครปู่กระบี่นะ แปดร้อยล้านไหม น่าจะถึงแหละ อ่า damage โดยรวมนะครับที่เราใช้ตัวละครหลักนะเป็นสายปู่กระบี่ควบคู่กับสหายปู่กระบี่ใช่ไหม damage ที่ทำได้คือแปดร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับแล้วก็ damage ต่อวิคือสี่สิบ ห้าล้านต่อวินะ damage ต่อวิอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปเปลี่ยนตัวของสหายถังซานค้อนลองเข้ามาดูนะ damage ใครมันจะแรงกว่ากันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอพาไปดูตรงนี้หน่อย auto set skill auto set skill อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ สังเกตนะครับถ้าเราเข้ามาในตัวของอ่าวงแหวนวิญญาณใช่ไหมเรามาที่ทักษะครับแล้วก็ตรงนี้ auto skill ประมาณนี้ครับ set auto ก็ตามนี้เริ่มต้นเราอาจจะให้ใช้ตัวของตรงนี้อ่าลด cooldown ใช่ไหมตัวของ buff แล้วก็ตัวของกระบี่อะไรอย่างเงี้ยก็มาตั้งเอา นี่มาตั้งได้นะครับผมไม่แตะแล้วกันเพราะว่าคุณเดียโบบอกว่าไม่ต้องไปปรับอะไรนะสังเกตตัวเนี้ยนะครับมันจะมีอ่าไม่เป็นแสงใช่ไหมกับตัวของอาวุธลับเพราะว่าถ้าเราติ๊กให้มันเป็นแสงอ่ะมันจะใช้เรียงกันแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราติ๊กแบบเนี้ย คือมันจะแบบว่าอ่าไม่ใช้อ่าเผื่อใครอยากติ๊กให้มันใช้ก็กดตรงนี้มันก็จะใช้เองอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าไม่อยากใช้ก็ติ๊กประมาณนี้มันก็จะไล่ไปแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปคือใช้ skill นี้ก่อนใช่ไหมเป็นตัวของ skill กระบี่สามฟุตก็คือเป็นกลาง barrier ใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill ดาบยักษ์ที่มันจะเป็นหมุนหมุนสักหมุนหมุนเก้าครั้งประมาณนี้ใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะไล่ไล่ไปตามนี้นะครับใครอยากตั้ง auto skill นะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบกับถังซานค้อนหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้ buff เหมือนเดิมนะ เราจะไม่ใช้ buff เราจะทดสอบแค่ damage ตัวหลักเราแล้วก็ถังซานนะครับ
ใครก็ตามที่รุกรานมันผู้นั้นจะต้องชดใช้
คือถังซาน damage ต่อครั้งมันแรงกว่าเฉินซินนะ แต่มันตีช้ากว่า เมื่อกี้ผมเห็น damage ดอกหนึ่งเก้าล้านนะ <laughs> damage อีกหนึ่งครั้งเก้าล้านนะเมื่อกี้อุ้มขึ้นมา เป็น damage สีรุ้งนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณ โอ้โห หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ damage สี่ร้อยสี่สิบ พอๆกันนะ พอๆกัน แต่ผมคิดว่า damage ถังซานแม่งน่าจะแรงกว่าว่ะ <laughs> ดูแล้วมันน่าจะประมาณแบบเกือบเกือบเก้าร้อยล้านนะ เออ แต่ว่าเฉินซินมันเก่งในการตีพวกมอนไง อ่า ตีหุ่นปีศาจ ตีหุ่นโลกมันน่าจะแบบ damage อาจจะแรงกว่า แต่ว่าเราทดสอบแบบหุ่นสมดุลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองทดสอบตีแบบอ่าหุ่นไม้บอสโลกลองดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันด้วย เพราะว่าผมดูทรงแล้ว ถ้าตีหุ่นไม้ฝึกแบบสมดุลเนี่ย ถังซานน่าจะแรงกว่า ดูแล้วนะ ดูแล้วดูแล้ว มันนับว่าเป็นคนมั้งคิดว่านะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากเติมเงินนะครับ อย่าลืมนะ นี่สปอนเซอร์ของผมเลยนะครับ นี่ Game Station Top Up นะครับนะ เติมเร็วเติมไวแน่นอนนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าถูกใจเพื่อนๆ เพราะว่าราคาเนี่ย เมื่อเช้าที่ผมเติมไปนะ ประมาณ สองพัน ดอลนะครับ สองพัน ดอลเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินที่เราเติมเองเนี่ยประมาณ โอ้ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทเลยนะ เออ แต่ว่าผมเติมเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับ กับร้านสปอนของเราเนาะ Game Station Top Up นั่นเองนะครับ สามารถทักไปที่เพจได้นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่า สังเกตนะครับ damage โดยรวมทั้งหมดเนาะประมาณ แปดร้อยสามสิบสาม ล้านนะครับ อันนี้ damage ต่อวิคือ สี่สิบหก ล้านต่อวิ แสดงว่า damage ยังแรงกว่าเฉินซินประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่
มันผู้นั้นจะต้องชดใช้
ผมลองผมจะขอลองนะ ผมจะขอลองเปลี่ยนเป็นหุ่นบอสโลกลองดู นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นหุ่นบอสโลกดูนะ อ่า หุ่นไม้บอสโลกนะครับ ลองดู เพราะว่า อ่า มันก็จะไม่เป็นธรรมกับเฉินซินเกินไป เพราะเฉินซินมันเก่งในการตี ตีแบบตีมอนน่ะ เอาง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นลองทดสอบดูดิ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันไม่มีนับเวลาหรอ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งครับ อ๋อ เปลี่ยนเป็นบอสโลก reset cooldown ฟื้นฟูสถานะ เออ ทำไมมัน
ยามที่รุกรานมันผู้นั้นจะต้องชดใช้
อ๋อ แสดงว่าทดสอบคือ อ๋อ แสดงว่ามันน่าจะแบบนับเป็นอันนี้หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย reset cooldown ท้าทายบอสโลก หุ่นไม้เลเวลห้าสิบสองเป็นบอสโลก มันไม่มีจับเวลาว่ะ โอ้ แสดงว่า เราเราเอาได้เฉพาะผันผวน ที่มันเป็นแบบว่าเป็นสมดุลเลยนะครับ ฟื้นฟูสถานะ เออ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าทดสอบได้แค่แบบเนี้ย ยังไงถังซานค้อน damage แรงกว่าประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ เออ เผื่อหลายๆคนทำถังซานค้อนมาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ชิบหายแล้วปู่กระบี่เข้ามา มันไม่โอเคเลย เรียกได้ว่าผมว่าถังซานค้อนก็ยังคุ้มอยู่ แต่ถ้าเทียบกันน่ะ ถ้าเอาไป พี วี พี หรือว่าเอาไปไล่ตีบอสโลกอ่ะ คือถังซานมันตีใกล้นะ แต่ว่าเฉินซินมันตีไกล อันนี้คือต้องต้องอันนี้นิดนึงนะ เพราะว่าตัวตีใกล้กับตัวตีไกลเนี่ย การไล่ตีคนนี่คือต่างกันนะ เออ แล้วก็ตัวของเฉินซินมันมี skill รวบด้วยประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ถ้าทดสอบการ damage ต่อคนเนี่ยนะครับ แบบตีกับคนด้วยเนี่ย damage ถังซานก็ยังจะแรงกว่าอยู่ดีนะ เออ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบว่า ลังเลว่าแบบโอ้โหเซ็งเลยว่ะถังซานแบบ เออเราปั้นมาดีหรือเปล่าใช่ไหม แล้วหลายๆคนกำลังลังเลว่าอยากจะเปิดตัวของเอ่อเฉินซินหรือเปล่านะ ก็ถ้าถามผมนะ ถ้าไปดู tier list มาเขาให้เฉินซินดีกว่านะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ผมรอถังถังถังห้าวนะครับ ยู อาร์ ตัวเดียวเลย ตอนนี้ถ้าเราทดสอบก็ถังซาน damage แรงกว่านะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เผื่อใครอยากเติมเกมนะครับ นี่อ่าร้านสปอนของผมนะครับ Top Up State เกม GameStation Topup นะครับสามารถมาเติมได้นะถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับเพราะว่าเติมไปแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยห้าหมื่นหกพันบาทนะครับจากปกตินะถ้าเติมเองอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทเออคือลดไปโคตรเยอะนะครับนะสามารถทักไปที่เพจได้เลยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะขอพักแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรารอมารีวิวอาวุธลับในอีกน่าจะวันพรุ่งนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวรอคุณเดียโบเขาทำของให้โหดกว่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าวันเนี้ยเติมมาประมาณ สองพัน ดอลใช่ไหมใช้ไปแล้วแปดร้อยดอลนะครับเออใช้ไปในการเปิดกิจกรรมสมบัติเทพนะครับนี่ก็คือเหมาหมดเลยนะครับเหมาหมดเลยแล้วก็ได้ของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอคุณเดียโบไปปั้นต่อเพราะว่าไอเทมประจำแบบไอตัวเซต อี เอ็กซ์ อ่ะนะครับมันยังไม่ครบ combo มันนะมันยังแปลกๆนะครับแล้วก็เหลืออีกสามชิ้นนะเพราะฉะนั้น damage เราน่าจะทำได้แรงกว่านี้นะครับแล้วก็เซตกระดูกวิญญาณเผื่อใครไม่เห็นนะครับก็เป็นเซตกระดูกวิญญาณของแมงมุมหน้าคนนะครับหกชิ้นเลยนะครับบวกสิบห้าแค่ชิ้นเดียวตอนนี้นะครับแล้วก็เซต พลังภายในนะครับเล่นเป็นลด cooldown สิบหกนะครับแล้วก็อัตราคีเนี่ยสีม่วงแปดนะครับนะประมาณนี้เลย แล้วก็ อะไรเพิ่มเติมการ์ดอ่ะการ์ดนะครับการ์ดตรงนี้นะครับเล่นเป็นเบญจมาศสี่ใบนะครับ แล้วก็ตัวของอาปู่กระบี่ห้าใบนะครับตุ๊กุป๋อ สี่ใบนะครับ อ่ามารอสูรสองใบนะครับปีปีตงใบเดียวนะครับ แล้วก็อาอินนะครับแม่ถังซานหนึ่งใบแล้วก็อันนี้อ่าจูจูอินนะครับอยู่ที่หนึ่งใบ ปู่กระดูก สองใบนะครับปู่กระดูกสองใบ แล้วก็ อะไรอีกอ่าไถ่ฐานหนึ่งใบไอ้สองใบนะครับ อ่าประมาณนี้อ่าแล้วก็ตัวของอันนิ่งนะครับหนึ่งใบใช่ไหมอ่าประมาณนี้เหลือเบญจมาศอีกหนึ่งใบนะ damage สุดท้ายจะแรงขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเซตของไอเทมเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ละกันมาทดสอบอาวุธลับสุดยอดนะที่เติมไปประมาณน่าจะแสนกว่าๆเลยเพื่อชิ้นเดียวขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ